คณะศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาทั้งชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมได้ร่วมกันจัดพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 75 ปีพระเทพศิลวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสโดยมีพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ตั้งแต่ในช่วงเช้าและในช่วงบ่ายจะมีพิธีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน 400 ทุนค่ะ ชาวจังหวัดนราธิวาสผู้มีจิตศรัทธาทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมร่วมใจกันจัดพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 75 ปีพระเทพศิลวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดประชุมชนธาราและเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตแด่พระเทพศิลวิสุทธิ์ซึ่งเป็นพระนักพัฒนาและเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่พร้อมทั้งยังเป็นผู้นำในการสร้างความสามัคคีระหว่างประชาชนโดยไม่มีการแบ่งแยกศาสนาและสร้างสันติสุขโดยใช้เมตตาธรรมเป็นหลักและด้วยแรงศรัทธาที่ชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมมีต่อพระเทพศิลวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสนั้นจึงทำให้ภายในงานพิธีที่กำหนดจัดขึ้นทั้ง2วันในวันที่ 6-7 มกราคมที่ผ่านมาอบอวลไปด้วยรอยยิ้มจากผู้ที่มาร่วมงานทั้งในและนอกพื้นที่ที่เดินทางมาจากต่างอำเภอและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก
มีความประสงค์ทุกคนหมด ในบ้านตำบลสุไหงปาดีนี่แล้วต่างประเทศด้วยเขามา สิงคโปร์มาเลเซีย แล้ว มาจากสงขลาหนุ่ม ดีดีเลยแม่พอดีท่านเจ้าคุณนะกับไทยมุสลิมหรือไทยพุทธเขาดีเหมือนกัน แม้ว่าเขาช่วยเหลือทุกทั้งมุทุกศาสนาเลย ไม่ว่าศาสนาไหนๆค่ะค่ะ
มีความรู้สึกว่ามีความศรัทธาต่อท่านค่ะ แล้วก็อยากมาทุกปีค่ะ อย่าให้จัดงานอย่างนี้ทุกปีจะได้ชาวบ้านจะได้ร่วมกันค่ะทางศาสนาพุทธศาสนาอิสลามจะได้มีความสามัคคีกัน ไม่อยากให้แตกแยกค่ะสองศาสนานี้
แล้วก็เหลืออะไรบ้างคะ
ท่านจะให้ทุนเด็กการศึกษาด้วย แล้วก็จะให้เด็กพิการ เด็กได้ศึกษาทุกอย่างเลยค่ะ ท่านใจดีมากเลยค่ะ
บรรยากาศในพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 75 ปี พระเทพศิลวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเต็มไปด้วยความคึกคัก ซึ่งคลาคลั่งไปด้วยประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมจำนวนมาก จากหลายพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ที่ตั้งใจจะมาร่วมในพิธี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวของทั้งสองศาสนา ด้วยความแตกต่างแต่ไม่แตกแยกค่ะ ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้ว พระเทพศิลวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดประชุมชนธาราและเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสได้ออกไปพบปะผู้นำศาสนาและตัวแทนจากคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนราธิวาสเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมในพื้นที่หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมร้านนิทรรศการต่างๆรวมถึงร้านอาหารและการออกร้านขนมโบราณที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมกันจัดขึ้นด้วยจิตอาสาพร้อมทั้งมีพิธีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่จำนวน 414 ทุนอีกด้วย
รู้สึก
ตอนนี้มอบของที่ระลึกให้กับผู้นำศาสนานะคะ
ดีใจมากนะครับแล้วก็ คนมุสลิมทุกคนก็
ค่ะสำหรับผู้นำศาสนาค่ะนะคะได้รับการประสานมานะคะบอกว่าเรียนเชิญผู้นำศาสนานะคะต้องขออภัยทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ
ชื่นใจนะฮะเพราะท่านเนี่ย ท่านเจ้าคุณเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นผู้นำเฉพาะ ไทยพุทธอย่างเดียวนะครับ เขาร่วมมือกับ
ตอนนี้นะคะ
พวกเรามุสลิม
ได้รับเกียรตินะคะ
นะครับ
จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด prnarathiwat
เวลามีงาน
มอบของที่ระลึกให้กับผู้นำศาสนานะคะจากทุกๆอำเภอที่ได้มาแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด prnarathiwat
หรือไปช่วยงานต่างๆไป บริการเด็กกำพร้า ก็ท่านเนี่ย ไปทุกปี เพราะฉะนั้นวันนี้ อายุของท่าน เข้า 75 ปีนะ เราผู้นำอิสลามผู้นำศาสนาอิสลามได้ทุกปีมาร่วม เฉลิมฉลองฮะขออวยพรให้กับท่านนะครับทุกปี นะ
แม้ว่าการจัดพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล ครบ 75 ปี พระเทพศิลวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดประชุมชนธารา และเจ้าคณะจังหวัด prnarathiwat จะดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วก็ตาม แต่ความทรงจำดีๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความรัก และความสามัคคีระหว่างชาวไทยพุทธ และชาวไทยมุสลิม จะยังคงตราตรึงอยู่ในใจของประชาชน ทั้งสองศาสนาอีกนานเท่านาน บวรศักดิ์ชูแย้มถ่ายภาพ ภรดาชูสิงห์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัด prnarathiwat รายงาน